โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมจะมาเล่น พี วี พี ในโหมดสามัญครับซึ่งทีมที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นทีมที่ปั่นใช้ได้นะเพราะว่าผมจะมาเล่นทีมเผ่ามนุษย์สายถึกครับสำหรับ core สำคัญของทีมนะครับแน่นอนจะเป็นอูแลกมาซิโนตัวใหม่นะครับจาก collabo Tower of God ที่มาคู่กันกับยูริจาฮาร์ครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับก็สำหรับยูริจาฮาร์เนี่ยต้องบอกว่าผมยังไม่ได้ใช้เลยนะตอนนี้เนี่ยได้เลิกใช้แล้วเพื่อนๆเพราะ combo ที่เราจะเล่นกันในวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปจะเป็น combo สายถึกเพราะตัวอูแลกเนี่ยเขาสามารถแจกโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นานถึงสอง turn นะครับแล้วประเด็นคือเอกลักษณ์ของยูริเนี่ยยังช่วยเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ออัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับบวกกับเอฟเฟกต์น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งกุหลาบที่สามารถลด damage ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้ถึงสามครั้งครับ ยิ่งกว่านั้นวัตถุศักดิ์สิทธิ์เนี่ยยังช่วยเพิ่มต้านทานคริกับป้องกันคริให้กับพวกพ้องอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแน่นอนว่าความถึกแค่นี้เนี่ยมันก็ยังไม่เพียงพอเพื่อนๆเราก็จะมาเสริมความถึกเพิ่มเติมด้วยอัศวินเด็กชายแลนสล็อตนะครับกับเอกลักษณ์ของเขาที่เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับแลนสล็อตจะทำการมอบ buff มองทะลุให้กับตนเองเป็นเวลาสาม turn นะครับแล้วประเด็นคือไอ้ buff มองทะลุเนี่ยยังช่วยลด damage พวกพ้องได้รับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของอัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องเผ่ามนุษย์คนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้หนึ่งคนนะครับซึ่งทีมเราเนี่ยมีเผ่ามนุษย์สามคนเท่ากับว่าได้อีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆเท่านั้นยังไม่จบครับ เสริมความถึกแบบขั้นสุดกับ sup ตำแหน่งสี่ด้วยน้องเพอร์ซิวัลสีเขียวนะครับที่สามารถเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของพวกพ้องที่กำหนดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็คือตัวละครเผ่ามนุษย์กับอัศวินเจ็ดบาปครับในส่วนของอาหารนะครับเอาจริงกินได้หมดเลยเพื่อนๆถ้าเกิดค่าพลังเพื่อนๆเยอะใช่ป่ะอาหารอาหารเพิ่มพลังต่อสู้ก็ได้นะครับเพื่อเอาเปิดก่อนหรือถ้าจะเอาป้องกันเนี่ย เอาจริงตรงนี้ต้องไปลองนะทางป้องกันเพิ่มอัตราทนทานนะครับ ป้องกันคีต้านทานคีผมว่ามันก็น่าจะใช้ได้หมดเลยนะเพราะป้องกันเนี่ยมันค่อนข้างเด่นอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวรอบนี้ผมขอลองกินเป็นต้านคีแล้วกัน เออเพราะว่าถ้าศัตรูตีไม่ติดคีเนี่ยผมว่า damage มันน่าจะหายไปเยอะนะอ่ะก็มาเดี๋ยวมาลองดูทีมนี้กันครับ โอเคมาครับเราได้เปิดก่อนนะเดี๋ยวลองดูว่าต้านคีเราเท่าไหร่เช็คได้เปล่า ดูครับต้านทานคีสองร้อย สองร้อยหกสิบสี่นะ โคตรเยอะอ่ะก็มาเดี๋ยวเราเก็บดัดก่อนเลยได้เปล่าไม่รู้ ไปครับ ลองดู
この俺の出番か。
โอเคโอ้โหไม่แตกนะครับแต่ก็สวยอยู่นะ ไป โอ้โหนิดเดียวถ้าเกิดตายแล้วระเบิดเนี่ยจะ perfect นะครับ เขาเล่นอูแลก โอเคไม่ตายครับ เดี๋ยวดัดโคตรแรงเลยเนี่ยนี่คือดัดเขายังไม่ได้ขอปลดหมดแล้ว โอเคได้อยู่มา ดูครับไม่ติดคีย์เลยเพื่อนๆ <laughs> ไม่คีย์เลยนะ ก็มาเดี๋ยวเราเก็บดัดกันก่อนครับ อ่ะล้างยีบัฟก่อนเลย แล้วก็พี่ดัดไปเลย โหไม่คีย์เว้ย โอเคเรียบร้อยแต่อันนี้คีย์ครับไม่เหลือนะ
面白い。
ลัฟเพ่ โอ เค ไม่เป็นไรครับ ราชาที่สุดเขาปลดโหมดนะแต่ผมว่าไหว น่าจะไหวทีมเรา เพราะถ้าไม่คีย์เนี่ยมันก็ไม่แรงหรือเปล่า คีย์ไหม โหคีย์นะครับหยุดไม่ได้นะราชา ปลดโหมดแล้วโหดจริง อ่ะลาก่อน โอเคมาครับ ไป Blue at the end โอเคเรียบร้อยนะครับสามแสนนะ กลับมาวันช็อตครับอือ โอเคป่าต้องสองฮิต เรียบร้อย ไปเลยไปเกม เรียบร้อย โอเคครับมาเจอทีม ดัตมิลิมนะครับ เขาได้เปิดก่อน เทสเลย เกาะเรา เออโอ้โหดูเพื่อนโคตรหนา ครึ่งหลอดครับครึ่งหลอด เดี๋ยวเกาะไม่แตกนะครับชิวๆโอ้ยมิลิม โอเคมิลิมก็ไม่สถานเพิ่งเกาะแตกเองเพื่อนๆโหแต่ว่าพี่ดัดเขา เขามีโล่ไงอันนี้น่าปวดหัวอยู่ อ่ะก็มา เดี๋ยวลองเก็บดัดดูก่อนเลยครับเขาไม่น่ากินอาหาร หลบมาอยู่แล้วนะเดี๋ยวเราหวดไปเลย
この俺の出番か。
เก็บได้เปล่าไม่รู้ อาจจะได้ โอเค โอ้โห ดัดเขาถึก ถึกนะเนี่ย น่าจะได้ชีวิตหนึ่ง อ่ะโอเค ถือว่าแลกไปครับ เพราะยังไง เกาะหายเนี่ยเขาก็ปลดโหมดอยู่แล้วนะ ต้องหวังว่า อูแลกเราจะไม่โดน one shot เพื่อนๆ เออ ถ้าไม่โดน one shot ก็ได้อยู่ โดน one shot นี่ก็หนัก <laughs> ไม่ขี้ เดี๋ยวไม่ขี้ทำจริง โอ้โห อาหารที่เรากินมาได้ผลแล้วครับ ดูดิ ไม่ขี้เพื่อนๆไม่ขี้นี่คือจบนะจริงๆ
メリオダス。
โอ้แต่นี่ไม่ไม่รอด โอเคเรียบร้อยครับ ไม่เป็นไร จัดไป พี่ดัด อืม เอาไงดี เก็บมิลิมก่อนดีไหม แบบนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ มิลิมมัดเดียว ไป เดมิเอิร์ธตัวที่สอง เอ้ย triple kill เลยวะเนี่ย <laughs> พี่ดัด ขอหน่อย โอเค เรียบร้อยครับ triple kill นะ อ่ะ ข้างหลังเขาเป็นป่าครับ โห damage ป่าน่ารักจัด <laughs> อ่ะไปปิดเกมให้เขาหน่อย โอเคศัตรูยอมครับ
バランスが崩れるだろ。
มาครับ ตาสุดท้ายนะครับ เจอทีมน้องมิลิมเจ็ดบาป โห ได้ทดสอบอีกแล้ว <laughs> สองแสนหกครับ โอ้โห เกือบสองแสนเจ็ดนะ เดี๋ยวมาดูว่าติดไอ้นี่หรือเปล่า ถ้าเรารอดไปได้ผมว่าเขาไม่รอดบอกเลย มิลิมเขาไม่ได้หนาขนาดนั้นครับ
これはどうだ？
โอเค คอนอัพแรงนะครับ วัดกันเลยช็อตเนี้ย
邪魔するでないぞ。
ดีเปล่า โอเค <laughs> เรียบร้อยครับ โอ้โห นี่ปิดผนึกมิลิมเลยนะ อ่ะก็มาเดี๋ยวผมปลดตั้งท่าครับ แล้วก็เก็บมิลิมเลย แตกแน่นอนบอกเลย เอาอะไรมาไม่แตกก่อน เรียบร้อย ไปครับ คือมิลิมตายก็จบนะ อุ้ย แต่ว่ามิลิมเขาได้ buff นานาชิเหรอ ข้างหลัง โอ้ ไม่ตายเนี่ย โอ้เขาดวงดีมากเลยอะ คือนานาชิมันเสริมไอ้พวกความสามารถด้านป้องกันไงเพื่อนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มั้ง ไม่ติดคีเลยนะครับ จบเลยอะ
楽しいぞ。
โห แตกวะเนี่ย อย่า เออ ไม่คี <laughs> โอเค เรียบร้อย ยอมไปเถอะ ไอ้หนู โอ้โหแต่เราไม่มีการไอ้นี่แล้วว่า ไม่เป็นไรเราต้อง เราก็ต้องเก็บอยู่ดีอ่ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งนะ ผมใช้ แบบนี้ดีกว่าเอาชัวร์ แตกแน่มิลิมไปครับ ดอกแรก โอเคระเบิด เข้าหน้าไป <laughs> ดอกสอง เออมิลิมเรียบร้อยไปแล้วครับ damage หลัก สู้ต่อเปล่า แต่เอาจริง diane เขาก็น่ากลัวอยู่นะ diane เขา ปล่อย late คือ one shot ได้
はは。これはどうだ？面倒だろう。
เขาสู้ไว้ โอเคมาครับ
面倒かけないでよね。
เดี๋ยวเราเก็บโกเทอร์ก่อนถอนตั้งท่าได้อยู่แล้ว แล้วก็เก็บนานาชีครับไปทีละตัวเลย
この俺の出番か。
ตายดิโอ้โหอย่าพลาดนะช็อตแบบเนี้ย โอเคสวยครับ เออเราไล่นวดเขา
この俺の出番か。
รู้ at the end เดี๋ยวถามจริงอ่ะโอเคศัตรูยอมครับ
俺がいたらバランスが崩れるだろ。
โอ้โหเมื่อกี้นานาชีไม่ตายงงเลยโอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี วันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆกับทีม Tower of God สายถึกเปิดหลังนะครับจะเห็นได้ว่า setup แบบนี้เนี่ยเอามาเคาน์เตอร์ทีมสายหวดปัจจุบันได้โคตรดีเพื่อนๆเพราะทีมสายหวดปัจจุบันเนี่ยถ้าเขาตีไม่ติดคีเนี่ย damage มันไม่มีครับเพราะที่มันแรงๆ one shot เราได้เนี่ยคือมันติดคีเพื่อนๆก็สำหรับใครที่มีตัวละครตามนี้อยู่นะครับอยากจะลองเอาไปเล่นกันก็ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒さ